เคคิโยะและชิซูมะก็ได้สลับตัวกันอีกรอบหนึ่ง หลังจากสุเคคิโยะ เปลี่ยนชุดตามที่ชิซูมะสั่งแล้ว สุเคคิโยะทำร้ายเขาจนสลบแล้วหนีไปเขาถอดหน้ากากออกอย่างจงใจ เพื่อให้เห็นว่าเขาไม่ใช่สุเคคิโยะตัวปลอม
รู้ไหมก่อนหน้าวันนั้น มีอยู่หลายครั้งทีเดียว ที่ความสงสัย เรื่องตัวตนของเขาผุดขึ้นมาในหัวฉัน และที่สำคัญกว่านั้น ฉันรู้สึกดีใจมากจริงๆที่เห็นรอยมือนั้นตรงกัน ฉันรู้สึกแย่มาก ที่สงสัยลูกตัวเองแม้เพียงชั่วแล่นก็ตาม และในคืนนั้น ฉันเชิญอาจารย์สอนโกโตะมา เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น ฉันก็จะ ฉันก็จะมองไม่เห็นตัวเอง ไม่นะ มีคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวฉัน บังคับให้ฉันทำเรื่องต่างๆ
สุเกตมะลูกแม่ นางบ้า
ทาเคโกะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออฮะ
หลังจากซูเคโตโมะ ต่อสู้กับซูเคคิโยะที่บ้านร้าง ก็โซซัดโซเซกลับบ้านด้วยความเหนื่อยอ่อนทั้งใจและกาย
และซูเคคิโยะ กับชิซุมะก็ลากศพเขาขึ้นไปบนหลังคาเหรอ
ใช่แล้วครับ
ซูเคคิโยะ ทำไมเธอถึงได้เอาสายโกโตะรัดคอซูเกโตโมะ ฮะ
ชิซุมะ บอกว่าให้ผมใช้สายโกโตะเพราะ มันต้องมาหลัง ดอกเบญจมาศในคำสาปของมรดก
เดี๋ยวก่อนนะคินดะอิจิ ตามคำให้การของมัสุโกะที่เธอได้บอกกับเราในตอนนั้น เธอกำลังเรียน เรียนโกโตะกับอาจารย์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมไปพบอาจารย์สอนโกโตะของเธอมาแล้วล่ะครับ
คนที่ฝึกโกโตะ มานานถึงสี่หรือห้าปี สามารถบอกถึงความกระวนกระวายในเสียงที่เกิดจากสายโกโตะได้ ในตอนแรกฉันคิดว่าแปลกมาก ทั้งที่เธอเพิ่งพบเหตุอันน่าเศร้ามา แต่ว่า ฉันกลับถูกเรียกตัวให้ไปสอนเธอ ในตอนแรกเธอเล่นได้ดีมากเลยทีเดียว แต่หลังจากเธอขอตัวออกไปและกลับมาใหม่ ฉันก็รู้สึกได้ทันที ว่านิ้วชี้ของเธอนั้นบาดเจ็บอยู่ และเธอก็พยายามปกปิดมัน ขณะที่กำลังเล่นโกโตะ เธอยังพยายามทนเล่นทั้งที่เจ็บปวดแบบนั้น
นั่นคือตอนที่ฉันตั้งใจ ปลอมตัวเป็นสุเคคิโยะและช่วงชิงมรดกทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง ของทุกชิ้นในบ้านนี้ต้องเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ธรรมโยะ มรดก ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉันชนะแล้ว ในที่สุดฉันก็เอาชนะตระกูลอินุงามิได้แล้ว
ชิซุมะ
อืม นายเป็นคนเอาศพชิซุมะไปทิ้งในทะเลสาบ ใช่ไหม
ทาเคโกะ ยูเมโกะ โปรดยกโทษให้ฉันด้วย เพราะว่านี่คือ ทางเลือกเดียวของฉันจริงๆ คุณพ่อน่ะ จงใจทำให้ตัวเองเป็นคนที่พวกเรารักไม่ลง และพวกเราก็เกลียดท่านมากจริงๆ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็ไม่อาจจะหนีพ้น จากพิษความโกรธแค้นของพ่อได้เลย
คุณคินดะอิจิ เออ ใครคือคนที่แอบเข้าไป ในห้องธรรมโยะในคืนพิธีศพล่ะ
เขาคือชิซูมะครับ
เพื่ออะไรกัน
เพราะว่าเขาสามารถจับไตทามาโยะได้ เขาหวังลบลายนิ้วมือของเขาบนนาฬิกาเรือนนั้นนะครับ เขาไม่รู้ว่าทามาโยะส่งนาฬิกาให้ซูเคทาเกะแล้ว
แต่เราหานาฬิกาเรือนนั้นในตัวของสุเคทาเกะไม่พบเลยนะ อ้าว ฮะ อะไรกัน
คนอย่างฉัน ไม่มีความรู้เรื่องรอยนิ้วมือหรอก นาฬิกานี่ตกมาจากกระเป๋าของสุเคทาเกะตอนเขาล้มลง สารวัตรคะ
มีอะไรครับ
แล้วสุเคคิโย จะต้องขึ้นศาลหรือเปล่าคะ
โอ้ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ไม่ว่าเขาจะมีเหตุผลยังไง การสมรู้ร่วมคิดการฆาตกรรมย่อมถือเป็นความผิด
เขาจะติดคุกนานไหมคะ
โอ้ ผมตอบไม่ได้
แล้วเขาจะถูกประหารหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่ถึงกับประหารหรอกครับ เพราะว่าเขามีหลักฐานที่ช่วยลดหย่อนโทษได้
ทำไมโยะจ๊ะ
ค่ะ
เธอยินดี จะรอกระทั่งสุเคคิโย ผลโทษออกมาหรือเปล่า เธอจะรอเขาได้ไหม
ฉันจะรอค่ะ
ดีมาก ดีจริงๆเลย
คุณเป็นคนเจาะรูที่เรือของทามาโยะใช่ไหมครับ หลังจากที่คุณได้เห็น สำเนาพินัยกรรมแล้ว
สุเคคิโยะ ช่วยปลดปล่อยธรรมโยะ จากคุกในโลกของคุณตาด้วยนะลูก
ฮะ ไม่นะไม่ ไม่ไม่
แม่ครับ แม่
อะไรกันนะ
แม่ครับ แม่ แม่
ฮะ ยาสูบนี่ สาระครับ อ๋อมียาพิษชนิดเดียวกับที่ฆ่าวากาบายาชิ อยู่ในยาสูบนี่ครับ
แม่ครับ แม่
อืม นี่ค่าจ้างคุณ สามพันห้าร้อย เยนและค่าใช้จ่าย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เยน
ขอบคุณมากนะครับ เออขอผมนับหน่อยนะครับ
อืมเชิญครับโอ้รอบขอบ เราเนี่ยเป็นหนี้คุณมากเลยคุณคินดาอิจิ
อ๋อครบถ้วนครับ เออผมจะเขียนใบเสร็จให้นะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เออไม่ครับผมต้องเขียนสิครับ เอออ๋อขอยืมหน่อยนะครับ
เออเชิญเลย คดีนี้เป็นคดีที่ลึกลับมากเลยนะลำพังตำรวจอย่างเดียวคงไม่สามารถไขคดีได้แน่
ใบเสร็จครับ
เออ
เออ ไม่หรอกครับถ้ามันเจอเงื่อนงำเร็วกว่านี้แล้วก็
ขอบคุณ
คงช่วยมีคนตายน้อยกว่านี้นะครับ ผมรู้สึกแย่จริงๆเลย อภัยผมด้วยนะครับ
อ๋อ สารวัตรกับธรรมโยะและก็แม่บ้านโรงแรมกำลังมาเพื่อเลี้ยงน้ำชาอำลาให้คุณ ภรรยาของผมเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว
เอออะไรนะครับเออผมผมผมไม่ชอบการบอกลากันนะครับแล้วจะเอาอย่างไรดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเขาก็แค่อยากจะขอบคุณคุณนะ อ่านี่ พร้อมหรือยัง
ขอบคุณมากนะครับ
เอ่อน้ำชา อ้าว ฮะ ไปซะแล้ว โอ้ โหเลยไม่ได้เลี้ยงเลย ฮ่า โอ้
อ้าวถึงแล้วถึงแล้ว เออหวัดดี
หืม
อ้าว นี่เรามาเร็วไปแล้วเนี่ย พวกเรานัดเจอกันที่สถานีตำรวจก่อนแล้วค่อยมานะ
เออคือว่าผม อ้าว
ฮะ
เฮ้ยซาลุโซนี่ก็มากับเขาด้วยเหรอ
ผมจะจดจำคุณคินดาอิจิ ไว้ตลอดไปครับ
อ๋ออ๋อ
ฉันเอาไข่มาฝาก ให้เขาเอาไปกินระหว่างเดินทางด้วยนะคะ
เออเอ๊ะเอ๊ะ มีอะไรเหรอ
เขาไม่อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
ฮะ
เออ ใช่ คือแบบว่าเขา อืม เขาเหมือนกับคน ที่เทวดาส่งมาเลยล่ะครับ
ไข่ฉันล่ะ